นี้เราจะไปหาเก็บ พวกผัก เห็ดเผาะกันฝั่งขนุนนะ เราต้องข้ามเรือไป นี่ มีทั้งสาวทั้งสาวเก็บจะลมแล้วนู่นมีทั้งสาวนำทางครับ อันนั้นคือไกด์ของเราครับที่เราเคยไปหา ส่วนเราก็ไม่เคยไปหาลองไปหากัน ไม่เอาเยอะครับ เอาแค่เต็มเต็มเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้กระเป๋าเรียกกระเป๋าแล้วกัน
ขมอง
ขมอง
กระมองกระมอง
อะไรนะ
กระโซนบ้านหนูเขาเรียกกระโซน
กระโซนกระโซน
แล้วกระโซน
บ้านพี่ก็เรียกโซนเหมือนกันพี่อยู่นี่แล้ว
จริงเหรอ
เองพี่อยู่นี่แล้ว
มามามาพี่เอ๋จะมาพี่มาพี่
จะบอกว่าเจ้าจะพายเรือ
ไปได้
พายได้พายได้คอยนั่งกัน ตาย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 
ระวังหนีบมืออย่าไปจับกันเดี๋ยวหนีบมือ นั่งลงดิ
นั่งขึ้นมา
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเออ
จะไปรอดปะเนาะดูดิ
ว้า
น้ำจะเข้าเรือนะ
โอ้ยสุดๆไป
7 คน
อย่าขยับเด้อ
ไอ้พายเป็นกับพิลึกขนาดไอ้พาย
กลัวปะ เจ้าถิ่นยังกลัวโอ้โห
แล้วเห็นไหม
เฮ้ย
เอ๊
เราข้ามมาถึงฝั่งนี้นะครับ หากินง่ายนะที่เนี่ยที่ประเทศ
ไป
สปป.ลาวครับ <laughs> ปลอดภัยอีกหนึ่งวัน
เก็บใส่กระแปงไอ้ใส่
เออเนี่ยแป๊บเดียวเต็มเลยเนี่ย
อันนี้มาเงี้ย
มะม่วงมะม่วง
มะม่วงกินได้บ่
กินได้ปะ
กินได้
โมเมน
เอาเดี๋ยว โดนสาวลาวหลอกกันนะบอกมะม่วงกินได้ กินให้ดูก่อนอ่ะเออกินให้ดูก่อนเลย ไปครับ เดี๋ยวเจ้าถิ่นพาไปหาแมงจีนายครับ
ระวังมีดนะ
ไอ้เราจำซื้อดิโน่ได้จะซื้อถึงก็ซื้อแต่จำไม่ได้ น้องเอฟน้องเอฟ
เอฟ
น้องเอฟเอฟ มาสองคนเลยนะเอฟเอฟ นีโน่ครับ
ตอนนี้เจออุปสรรคคือรองเท้ามาคู่เดียวด้วย แล้วก็มันเป็นรองเท้าผ้าใบครับไม่อยากเปื้อน ขี่หลังสาวๆครับตอนนี้ ปัญหาคือสาวๆจะพาผมเนี่ยหัวไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ แล้วก็ล้มเปื้อนทั้งตัวครับ
ไปเลยไหม
ไปเลยครับ
ระวังนะหัวนะ สุภาพบุรุษ
ให้ผมระวังผมระวังยังไงอะ
ลงเลยไหม
ลงเลยครับขอบคุณครับ อันนี้คนอื่นเขาข้ามนู่น ส่วนผมจะรอดนี่ครับ น่าจะรู้รอดได้ เพราะว่าพี่โน่รอดได้ครับพี่โน่ ตัวพอกันไป
ต้องทำแบบนี้ โอ้คุณเกือบจับลงบงเนี่ยนะ
เดี๋ยว ไปก้มไว้
แล้ว วันนี้ได้หลายดอกเลยครับ
นี่ไงนี่ไงนี่พี่พนมนะไม่ดูเลย ตาไม่ดีเลยนะ
ใช่
เนี่ยนี่ได้3 ดอก
นี่ได้ดอกนึงได้เขาได้ดอกเดียวเอง
<laughs> 3 ดอกแล้ว
ใส่อะไรนะ
ใส่กระโซน
กระโซนอ่ะใส่กระโซน
มึงแถวนี้มันตรงนี้
ใส่ไปเลยครับถ้าไปกลัวผมหนักก็ใส่ไปเลย
กัดหูตัวเอง
ตอนนี้เราได้ไอตัวอะไรนะ
จิโปม
ไอจิโปมนะฮะเดี๋ยวใช่ช่างเก่งนะฮะ กัดหู เฮ้ยอย่าเก่งดิ
โอ้โหมันกัดเจ็บวะเนี่ย
มันการแสดง
เอาอีกการแสดง
เนี่ยมันคือการแสดง แงบ
เอา
มันกัดจริงเด้อ
เฮ้ยมันอ้าปากว่ะเฮ้ยมันอ้าปาก
ปากมันยังปากมันใหญ่นะ
มันอ้าปากนะเนี่ย ไก่เถอะแล้วกัน
อย่าเลยอย่าการแสดงอยู่แต่มันเจ็บจริง
นะนั่งรอหา
นอนโอ้ยุงกินแซบเลย ง่วงนอนแล้วเนี่ย จะเข้าไปเกรงใจงู ยังลกเลย
ไหนนี่โนได้อะไรมั่ง
เลยครับ
ได้แต่ผักเหรอผู้บ่าวได้บ่
ผู้บ่าวบ่ได้เด้
ตอนนี้เราได้หน่อไม้แล้วก็ยอดบักอื้อ เห็ดเผาะนิดหน่อยจีโปงตัวครึ่ง เดี๋ยวเราไปทำกินครับตอนนี้เราน่าจะพิเศษใส่ผักครับไม่เน้นเนื้อสัตว์ครับเน้นผักอย่างเดียว
เดี๋ยวจะบอกนะไอ้ผักตะกร้าเด็กที่โป่งตัวครึ่งนะ
ใช่โอ้ยสองตะกร้าดูตะกร้าหนึ่ง อันนี้ถือตะกร้าเปล่าครับเป็นเห็นเป็นผู้หญิงเลย ให้ใส่ตะกร้าเปล่าไป
มาดูไหมมาดูไหม
ไหนไหนมีอะไรไหนดารี่มีอะไร
มาดู
โอ้ยมีหน่อไม้ของเขาหนักกว่าเราอีกว่ามีอีก3 เล่มครับ
ป้องกัน
เล่มเดียวไม่พอ
ไม่ยอมไม่ยอมครับบอกว่าตะกร้าเปล่าไม่ยอมครับให้ดูไหมของเขาหนักหนักจริงครับของผมแค่ยอดบังอื้อไปเดี๋ยวไปหาทำอะไรกินครับ
ผักฟักทอง
ซุปผัก อะไรเอาไป
ซุปผัก
ซุปผัก
ใช่
บักอื้อ
ผักบักอื้อ กับผักบักบวบ
อันนี้เราหักมันออกทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อยไง อันนี้มันไม่อร่อยเนี่ยอันนี้มันมีขน
อ๋อต้องเอาขนออกด้วย
ใช่ เอาออกบางส่วนบางส่วนก็
เอ้า
ไม่หมด
ทำไมออกอย่างเงี้ย
ได้
ต้องหักมันใช่ไหม
นี่ต้องทำอีเอสตัวกระสอดผู้บ้าดิดู ได้ ให้ฮอดมือก็ไหลนี่
อ๋อปอกขนมันออก
ได้แล้ว
อืม
อันนี้ก็ออกด้วยครับ
ผู้สาวเขิน
ลูกสาวเขิน
สาวเขิน
ดูดิไอ้ตรงนู้นเขาเต็มแล้วไอ้ตรงนี้
เขาเด็ดมาใส่นี่ไง
เก็บเอาใจจำนี่ดิ
เขาเรียกอะไรทีเนี่ย
มะเขือ
มะเขือเหมือนกันครับ เนี่ยเสน่ห์ของลาวคือว่า ภาษาเขาใช้เหมือนกันคล้ายๆกับประเทศไทยครับ สามารถพูดคุยกันได้ สามารถจีบสาวลาวได้ครับ
ใช่
จุดประสงค์คือเราจะมาจีบสาวลาว มาพี่โจ
ผู้ให้ก็มักไทย
บ่ถ่ายก็มักไทย
ทางนี้สร้างให้ดิ
เออบ่ถ่ายก็มักไทย เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายแล้วนู่นเห็นไหมบอกอันนี้คนนี้ชอบถ่ายเขาไม่ถ่ายเลย
เออแม่
เออไงเองไม่ชอบอ่ะ เองไม่ชอบเขาก็ถ่ายดิ
โกงดิ บ่งามดิ
งาม งามหลายหลายงามแท้
มากเขามาจำอยู่กับตัวนะ
เฮ็ดกวนนะ
ๆบางทีผู้ชายแบบว่าเหมือนเขาเรียนจบแล้วเขาก็ไปทำงานต่างถิ่นเลยใช่ไหม
แล้วก็หน้าตาบ่ดีเนาะเขาก็บ่มัก
เลือกด้วยเป็นไงเลือกด้วยหน้าตาดีมากๆนะ
เฮานะบ่มักเฮาค่ะหน้าตาบ่ดีเด้
เขาเสีย
เจ้าออกบ้านไปเจ้าเห็นคนงามไล่เด้
เขามักในบ้าน เขาเจ้ามักคนนอกบ้านบ่มักคนในบ้าน
เจ้าบ่มักคนในบ้านเด้
ทำไมอ่ะ
เฮาอยู่ในบ้านก็บ่มีคนมามัก เพราะว่าคนบ่มา
บ่ได้ไป ถ้าเฮาออกนอกบ้านแล้ว
อ๋อ เราต้องไปที่อื่นถึงจะมีคนมาชอบเรา
เราต้องไปที่มีคนเยอะๆ คนจะได้เห็นเรา
หน้าแต่ค่อยก็สิได้ที่ฉัน
หน้าตาแบบนี้สิผ่านบ่
ผ่าน
ผ่านเลย
ผ่านไปเลย
เอ้ย หากฮู้เดียวเช้าเดียวเนาะ บาดใดก็ฮู้ เป็นเดือน
เอ้ย หยอก หยอก หยอกเล่น แซว แซว แซว
ยิ้ม รอดูนะว่าจะกินหมดไหมเนี่ย
ใช่
รอดู
เดี๋ยวถ้าเราผัดปุ๊บมันก็แฟบ อันนี้เก็บใส่นี่ได้ไหม
เฮ็ดใส่อันกระตูนอันนั้นเอาไว้
อันนี้บ่ขูดบ่
ขูดบ่
เอามีดให้เขาได้
แบบโตมาก็ตั้งแต่น้อย 10 ขวบขึ้นไปก็ทำข้าวเองเป็นแล้วเหรอ
ใช่
10 ปีอะนะ
ใช่
พ่อแม่สอนทำใช่ไหม
สมัยนี้อันเด็กน้อยเขาเจ้าบ่ได้ค่อยเฮ็ดได้ เขาเจ้าสบายโพด
เด็กน้อยสบาย
แบบว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเลยนะ
ไป เดี๋ยวลองไปดูในครัวกัน
ไป
พาดูในครัวครับ อันนี้หน่อไม้จะเสร็จแล้วครับ แล้วก็เห็ดเผาะ
อันน้อยใหญ่นี่ก็เอาอะ
ไปดูในครัวกันครับว่าเขาทำอะไรกินกัน นี่แหละครับ เราเข้ามาในครัวแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้มีเห็ดด้วย
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
ใช่
และอันนี้อะไรนะ
คล้ายๆ หมากบวบ
หมากบวบ นี่ที่เราหามาครับ ยอดบักอึ อันนี้ปอกหอมครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันที่ว่า ออกมาหน้าตาเป็นไงเฮ้ยหัวปลาทอดใช่ไหมอันนี้วุ้นเส้น
มีเส้น
อันนี้หัวอันนี้ปลาทอดปลาอะไร
ผักทอดปลา ปลานิล
ปลานิลอ๋อปลานิลทอด
นี่อันนี้ปลาหางหวาน
ไอ้นี่แซ่บมากเลยเนี่ยน้ำพริกเนี่ยปลาร้าเนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บมากเลยผมกินแซ่บ
พอกับมดต้นนึงแซ่บ
แซ่บหลายเป็นตอนๆเนี่ยอร่อยแซ่บแซ่บ
อันนี้ไอ้นั้นเราโรงงานน้ำปลาร้านะ
เดี๋ยวไปรอชมครับว่าออกมาจะ
ไอ้ตาได้บ่
น่ากินอร่อยขนาดไหนครับกับข้าวที่เราหามาเองครับวัตถุดิบที่เราไปหามาเองครับ อันนี้ปลากด
อ๋อ
ทอดทั้งตัวเลย
โสด
ว้าวปลากด กินกับส้มตำครับ
ปลา
ปลากดทอดกินกับส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า อร่อยครับบรรยากาศที่นี่ก็ดีนะ
มันน่าจะกลับมา
อยากอยู่นานๆเลยอะบรรยากาศดีมาก นี่เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ปลากดทอด
ไอ้เว้า
หากินง่ายครับเนี่ยอยู่แล้วอะอะไรก็หากินได้
กันเว้าได้ภาษาไทย เห็นบ่เว้าภาษาไทยเว้าภาษาไทย
แล้วส่วนมากผู้หญิงไปหากินด้วยนะไม่ส่วนมาก
ลงหรือเปล่า
เยอะกว่าคนไทยอะที่ผู้หญิงหากินเป็นอะพวก
กันห้ามาตัวกันกันพลาดบอกเราภาษาไทยนะ
ยกยอหาปลาลุยน้ำหาปลาหาอะไรเงี้ย
ได้
หาจิ้งหรีดอะไรเงี้ยครับผู้หญิงก็ทำเป็นเยอะเลยครับ
กระทำที่
นี่ครับกับข้าวเราก็เสร็จแล้วครับ
ตำมั่วทั้งออน นี่เจียวปลาแดกมาแล้ว
นี่ครับยอดปักอื้อที่จะไปหามาครับ
อืม อืม
นี่ครับมีหลายเมนู
อ่า
มีส้มตำ
อืม
มีปลาทอด
ต้องบอกก่อนว่าใครตำ
ใครตำไม่
เนี่ยเออ เออ มาจะใส่บ่มีโน ห่วย เจ้าสมบูรณ์กินน้ำแล้วเนี่ยนี่นะ
กับข้าวน่ากินมากครับ
อืม
เดี๋ยวไปลองกินลองชิมกัน
อืม
ไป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 
เอาเลยอืม
นี่เดี๋ยวเข้าเดียว
เป็นไง
อร่อยไหน
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ จะแซ่บแบบโอเค
กิน
แต่บ่แซ่บแล้วบ่โอเคนะ
หยิบข้าวผิดมาก็เขาเจ้าไปแล้ว
อืม
เอาเจ็บไปได้บ่
อืม
มันเจ็บไปได้
นี่เดี๋ยวปักอื้อที่เราไปเก็บ
อืม
เฮ้ย
มา
อืม
มากินที่พี่พ่อก็ได้มานั่ง ปลาอันนี้เราบอกไป
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อืม
ให้เพื่อนเพื่อนกินเอา
แซ่บหลาย
อืม
ไปพูดไข่ตังนี้
เก็บเองทำเองนะกินเองนะ
นี่ใช่ครับเก็บเองเก็บเองกินเองแต่ไม่ทำ
อืม
โอ้คนลืมให้
เอง
อืม
โฮกเลย
อืม
ถ่ายรูปอีกแล้ว
พาแค่ไปเก็บเฮ็ดเก็บผักมาแล้วก็มาซุปกินดิ
อืม
ไม่ได้ถ่ายตอนกินเลย
อืม
อร่อย
พอได้เนาะ
ได้ครับ
อืม
เอากินเห็ดก่อน
เอ้ยเป็นหน้ามาพี่ได้
อืม
อันนึงสอง เอาเจ้าให้เพื่อนหน่อยเพื่อน
อืม
เข้ากองก่อน
เห็ดหูหนู
โอเคทุกคนขออนุญาตกินข้าวได้ป่ะเนี่ย เอาละ
อร่อย
กันฮือแสดงมาเซน
อืม อ่ะพอเลยเอิญพอไหม มามามา เก้าอี้หัวโตนี่จ่งไว้ให้เด้นี่
เอามานั่งนี่
มา มากินนำกันพี้มา
จ่งให้ลาวนั่งนั่น
ปลากดไข่ครับ
ข้าหมูกินด้วย
อร่อย ป่ะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ กำลังอร่อย กำลังอร่อยครับ